จังหวะนี้กวาดล่างสวยครับ เพชรเอก ขยับรุกคืบขาหาช้าๆครับ ช้าๆแต่ว่ามั่นคงโดนหมัดอ้าวแข้งขวาคืน ซุปเปอร์แชมป์โต้หนักๆแรงๆครับ วันนี้ทีมเชียร์ของเพชรเอก โอ้วันนี้มาเยอะจริงๆครับคุณเบกกี้ พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี
ก็อยู่แถวนี้เองนะครับคลอง3นะครับก็แถวโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับเอาบุกเข้าไปครับ มาจังหวะจับในนะครับซุปเปอร์แชมป์
โอ้โห
นี่ครับพงสิงห์เกียรติชันสิงห์สตาฟเทรนเนอร์นะครับ
<laughs>
ของแคมป์ศิษย์บิ๊กแจ๊สคงรักปทุมธานี
ครับ
เอาบุกเข้าไปครับต่อยหมัด 1-2 ครับซุปเปอร์แชมป์
พงสิงห์นี่สมัยทำมวยหรือว่าต่อยมวยเองนี่ก็บูอยู่แล้วนะครับเอาครับตอนนี้สั่งลูกศิษย์ลูกหาครับ ศิษย์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุม มาเลยครับถอยไม่ได้แล้วครับทางด้านของซุปเปอร์แชมป์วันนี้ยังไม่เห็นออกหมัดเลยนะครับ จะล่อเสือเข้าถ้ำหรือเปล่าแม้แต่ว่าอย่าไปรับเยอะนะครับรับก่อนจุกก่อนนะครับอาวุธมวยไทยเตะท่อนแขนเยอะๆนี่มันจะล้านะครับนี่ครับยกบัง ง้างไม่ง้างแหมยังไม่เห็นกำปั้นครับลงในวงในตีแหมดูแล้วจะตีไม่ได้ครับแบบนี้เพราะคนหนึ่งล็อกเอวคนหนึ่งล็อกบนคอครับคุณพิเชษ
เขาเรียกว่ามวยต่อยแล้วมีอนาคตทั้งคู่โอ้โหตีเข่าซ้ายครับกระชากตีครับมาชุดใหญ่เลยทีนะครับเพชรเอกซ้ายไปอีกทีครับ แม่จังหวะทำได้นะครับ กรรมการคิดแยกออกมาหน่อย ให้โอกาสซุปเปอร์แชมป์นะครับเอาซุปเปอร์แชมป์ผลักออกไปผลักออกไปดันก่อน ดันหน้าก่อนมา
แหมลูกนี้พยายามจะขวางแล้วดันแทงด้วยซ้ายคืนครับ ซุปเปอร์แชมป์แต่ว่าโดยภาพรวม
โอ้ย
ไม่ค่อยชอบในเท่าไหร่ครับซุปเปอร์แชมป์ดูครับเพชรเอกรู้เลยครับกดคอลงมาขยมมาเขย่าเขย่าตี นี่นะครับ เริ่มจะเห็นช่องแล้วนะครับว่า ซุปเปอร์แชมป์ไม่ชอบในครับเบียดในเลย
โอ้โห น้ำลายสอเลยนะครับ ของดีเมืองปทุมเอาเด็กลาดกระบังว่าไงครับ อย่านิ่งนะครับวงใน โอ้โหดูครับลูกเด็กเล็กแดงหลังมุมแดงครับนี่ครับ สังเกตแล้วน่าจะเป็นนักมวยทั้งนั้นนะครับรุ่นใหม่ๆครับมาเชียร์พี่ร่วมค่ายนี่ครับ ขวัญใจไอดอลของเขาโอ้โห ตีคาบ้านเลยคุณเมื่อกี้
บาดตีแล้วคานะครับมาจังหวะของเพชรเอก ดูครับขวางขวางเอาขวางไม่อยู่ครับโอ้โหขวางไม่อยู่ครับซุปเปอร์แชมป์มาตอนนี้ทีมงานพี่อนันตเล็กลูกมีนบุรีครับอยู่ที่มุมน้ำเงินนี่บอกลูกชายบอกให้ขวาง ขวางครับขวางแทงขวางครับมาเนี่ยครับขวางครับไอ้เคขวางทองขวาง
เอาต้องฮึดหน่อยครับซุปเปอร์แชมป์แม่รับเยอะครับวงใน ต้องแก้แล้วครับ คุณพ่อนี่ไม่ได้มวยแพ้ในนะครับแต่ว่าคุณลูกนี่แม่ทำท่าจะเจอในแล้วอ่อนเปลี้ยเอ้าพยายามจะมีหมัดอยู่ตบตัวฮุกซ้ายทีหนึ่งต้องกลับมาสู่เกมให้ได้ครับซุปเปอร์แชมป์กดคอลงมาตีเพชรเอกขยมตี
โอ
โอ้โห
้
ต้องฮึดขึ้นมาแล้วครับแต่ว่าพอโดนเข่าแล้วไปคออ่อนครับเอวคดเอวอ่อน ต้องคืนด้วยครับซุปเปอร์แชมป์ ยังมีหมัดอยู่ ตี เอาไปมาเอวเชือกครับ
โอ้มวยหมัดแต่ไม่ต่อยหมัด วันนี้ทางด้านมุมแดงนั้นเขามาเล่นในนะครับ เอาครับถ้าไม่กล้าต่อยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเอาต้องดันออกครับใครที่เสียซุปเปอร์แชมป์ส่วนขณะเพชรเอกนี่แต่ต้องถึงตัวนะครับอยู่ระยะหมัดก็ยังมีเสียววูบวาบวูบวาบอยู่คุณพิเชษเหมือนเรือที่กำลังล่องลอยอยู่กลางคลื่นครับคุณพิกกี้ครับ
ดูครับทะเลต้องมีคลื่นนะครับมาดูหมัดอันตรายเลยทีเดียวครับยังเสียวอยู่ครับโอ้ยต่อยซ้ายอัปเปอร์คัตขวางหน้าแม่ขวางหน้าอันตรายครับแทงกับซ้ายแทงกับซ้ายโอ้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 ยสองเข่าครับ
มันไม่แน่ครับมันไม่แน่ครับท่านผู้ชม อีก2 นาทีครับตัวซุปเปอร์แชมป์เอามาได้มาทีหนึ่งขวางได้ไหมขวางได้ไหมกรรมการแยกก่อน ออกมาเล่นนอกครับเอาเลยครับนี่แหละครับ ช่วงนี้แหละสำคัญอย่างยิ่งครับซุปเปอร์แชมป์ จะกลับมาสู่เกมได้หรือเปล่าไม่เดินซะอีกครับแม่ซุปเปอร์แชมป์
กรรมการคิดสัญญเดชครับขึ้นมาชูใหม่นะครับขึ้นมาชูให้ฝ่ายแดงก็คือ ทางด้านของเพชรเอกศิษย์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ